กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันในยามค่ำคืนนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะฮะก็เข้าหลายสูตรนะครับ อย่างสรุปล่างนะฮะสรุปล่าง ก็เข้า เลขสี่กับเลขห้านะครับผม ตัวเด่น ไม่มานะครับมาตัวรองนะครับ ที่ผมสรุปให้นะครับ ก็เข้าสี่ห้านะครับตัวรอง แล้วบน เข้าแค่หลักหน่วยนะครับที่ผมวงเลขสองไว้นี่ก็คือ หลักหน่วยนี่ เลขสองผมบอกว่าเยอะมากนะฮะ อันนี้หาตัวเด่นไม่มา แต่สายรูดนะฮะสายรูดหกเจ็ด ก็มาเข้าที่เลขเจ็ดนะฮะ แล้ว นะฮะสายรูดบนล่างนะฮะเข้าที่เลขเจ็ด แล้ว ห้าหกไม่มามาเลขเจ็ด สิบบนก็เข้าหลายสูตรนะฮะล่างก็เข้าหลายสูตรนะฮะ แล้วสายรูดห้าหกนี่คือตอนที่ผม สรุป คลิปเมื่อคืนนะฮะผมสรุปผมบอกว่าสายรูด ล่างนี่ห้ากับหกก็เข้าที่เลขห้านะฮะ ครับเข้าหลายสูตรนะฮะ บนศูนย์หกสอง ไม่มานะฮะแต่หน่วยล่างเม็ดเดียวก็เข้าที่เลขสองนะครับ บน สองหกก็มาแค่เลขสองนะฮะขาดไปแต้มหนึ่งนะฮะ <coughs> พอตกบ่ายมา วันนี้ผมผม มารวมเลข เด่นบน ทั้งหมดทั้งมวล ก็สวยอยู่นะครับแต่ก็ ฮะ สูตรนี้น่าสนใจนะฮะ อันนี้ก็เข้าที่ อันนี้สูตรนี้ตอนผมลงผมบอกว่าชนทุกสูตรนะฮะ นี่ฮะสูตรนี้น่าสนใจนะฮะ สิบบนสิบล่างนะฮะสิบบนสิบล่าง ผมขีด ผมขีด เลขเจ็ดหลักสิบ น่าจะมา อ่า น่าจะมา สิบล่างแต่ไม่มานะฮะมาสิบบน แต่ก็แค่สองตัวฮะก็โอเคครับสวยงามวันนี้ ครับผม เด่นล่างเน้นหลักสิบ ก็เข้าที่เลขสี่นะฮะ ตัวเด่นไม่มาตัวเน้นไม่มานะฮะเข้าที่เลขสี่นะฮะ ก็เข้าหลายสูตรนะฮะเข้าหลายสูตร อันนี้เด่นล่างเน้นหลักหน่วย ฮะก็เข้าที่เลขห้านะครับ ก็คือเวลาลงเลขก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเขา จะมาตัวไหนนะครับ แต่ก็มานะฮะ สูตรก็มีทั้งเข้า มีทั้งหลุดนะฮะสูตร <coughs> สิบล่างสูตรที่สามนะฮะ ได้ห้ากับหนึ่งก็เข้าที่เลขห้านะฮะสูตรนี้ผมบอกว่าชนที่เลขห้านะครับก็ก็มานะครับเลขห้ามานะฮะ สูตรนี้เด่นล่างเน้นหลักสิบเออเน้นหลักหน่วย ไม่มาฮะมาหลักสิบ แต่ก็จะลงต่อนะฮะ เพราะว่าสามตัวนี่เด่นล่างนะฮะเด่นล่าง เน้นหลักหน่วย นะฮะก็มานะฮะ สองตัวมาหนึ่งตัวล่างสิบล่างนะฮะ เนี่ยฮะ ห้ากับเจ็ด ผมให้เลขห้าสองคะแนนให้เลขเจ็ดสามคะแนนแต่ก็มาฮะก็แค่สองตัว ก็มา เอ้ยไม่ใช่นี่มาหลักหน่วย อืมก็แค่สองตัวคือหลายๆสูตรมีมีไว้เทียบนะฮะมีไว้เทียบ เด่นล่างเน้นหลักสิบ มาหลักหน่วย มาหลักหน่วยแต่ก็มาฮะ เด่นล่างก็แค่สามตัวฮะ จะทำไว้เทียบ เวลาสรุปนะฮะ สูตรนี้ เด่นล่างเดินมาสิบงวดรวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แต่ขาดไปตัวหนึ่งฮะ สถิติของเขาสิบงวด เพิ่งหลุดก็จะนำเสนออีกนะฮะเอาไว้เทียบครับผม นี่ครับสวยงามมากๆ เด่นล่างสองตัว มาหนึ่งตัว เดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดรวดนะฮะ สูตรนี้ผมขีดที่เลขห้า ผมบอกว่าเด่นที่เลขห้า นะฮะ สองตัวมาตัวเด่นที่เลขห้า แต่เขาก็มาทั้งสองตัวนะฮะ ก็ อันนี้หลักหน่วย ไปเข้าหลักสิบไปเข้าหลักสิบ เข้าแค่สูตรนี้ เดินต่อก็จะนำเสนอนะฮะ อันนี้ หลักหน่วยล่างนะครับผม เข้าสูตรนี้นะฮะ อันนี้หลุดไปเลย อันนี้ก็ไปที่หลักสิบนะฮะ ครับก็พอหอมปากหอมคอครับผมครับ ก็ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ ฝากกดติดตามช่อง สัญญาไก่ย่างมีข้อมูลดีๆก็จะ เอามานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมครับ ฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือน ครับผมครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ